สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับงานช่างง่ายๆสไตล์บอลนะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำเรื่องการใช้งาน Timer นะครับ Timer ตั้งเวลานี่แหละนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอจะมีขั้นตอนการสาธิตการใช้งานนะครับ การใช้งานเบื้องต้น การใช้งานเบื้องต้น การเซตเวลานะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานจริงกัน โอเคครับ
วันนี้เรามาดูเรื่องการตั้ง timer กันนะครับ อันนี้เป็น timer คุมปั๊มสระว่ายน้ำนะครับ นะครับ timer ลักษณะนี้ก็คือเข็มถ้างัดขึ้น ถ้าเข็มพวกนี้ที่ถูกงัดขึ้นเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเข็มพวกนี้ที่ถูกงัดขึ้น ตรงนี้คือสั่งให้ทำงานนะครับ ถ้ากดลงนี่คือไม่ได้ทำงาน นี่คือสั่งให้มันสั่งให้ปั๊มหยุดทำงานนะครับ อันนี้ที่เราตั้งไว้ อันนี้นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบโมงนะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่ สิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับ จนถึงเที่ยงสั่งให้ปั๊มหยุดนะครับ หยุดทำงาน หยุดทำงาน หนึ่งชั่วโมง เริ่มทำงานอีกทีบ่ายโมงนะครับ จนถึง สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ อันนี้สั่งให้ปั๊มทำงาน สั่งให้ปั๊มหยุด ก็คือพักปั๊มนะครับ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็จนถึง ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา หลังจากนั้นปั๊มจะทำงานจนถึง หนึ่งทุ่ม สิบเก้านาฬิกานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือจะปิด จะปิดการทำงานของปั๊มนะครับ ยาวจนถึง สิบโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ถึงจะเริ่มทำงานใหม่นะครับ เข็มละ สิบห้า นาทีนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็จะมีทั้งหมด สี่ เข็ม เข็มตัวเนี้ย เข็มตัวที่มันเลื่อนลงเลื่อนขึ้น ที่เราเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเนี่ย หนึ่งเข็มเท่ากับ สิบห้า นาทีนะครับ มี สี่ เข็ม อย่างเงี้ย อย่างเราพัก หนึ่งชั่วโมง สี่โมงเย็น ถึง ห้าโมงเย็น ก็คือมันจะมีทั้งหมด สี่ เข็ม เข็มละ สิบห้า นาที สี่ เข็มก็ หกสิบ นาทีนะครับ วิธีการตั้งก็คือ อ่า เราต้องการให้มันหยุดเวลาไหนก็คือเราตบลงนะครับ เราเขี่ยลง เขี่ยเข็มลงมา เราต้องการให้มันทำงานเวลาไหนก็คือเรางัดขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นเวลา เป็นนาฬิกาบอกเวลาก็คือ เอ่อ ตั้งให้ตรงกับเวลาปัจจุบัน ขณะนี้เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ โอเคครับ